สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติจามินาสังสิโม โอมาจะมาเทวาสพเพยคาปลายันติ โอมาจะมาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ เวลาทโยวิลโกนายัง เวลาหิงสาวิลาทาสี เวลาทาสาวิลาอิทิโย พุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติจามินาสังสิโม เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติจามินาสังสิโม ภมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติภมมาจะมหาเทวาภิลาภาภวันตุเม มาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหัวติพุทธมะอาวุนะโมพุทธายะ วิลาทโยวิลโกนายังวิลาหิงสาวิลาทาสี วิลาทัสสะวิลาอิติโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ สัมปติจามินาสังสิโม โอมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติ โอมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มาปุญโญมาลาโภภวันตุเม มิเตภาหัวติพุทธมะอาวุนะโมพุทธายะ วิลาทโยวิลโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสี วิลาทาสาวิลาอิติโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ สัมปติชามินาสังสีโมภมาจะมาเทวาสัพเพยคาปลายันติภมาจะมาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มาปุญโญมาลาโภภวันตุเมมิเตภาหัวติ พุทธมาอาวุนะโมพุทธายาวิลทโยวิลโกนายังวิลหิงสา วิลทาสีวิลทาสาวิลอิติโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ สัมปติชามินาสังสิโมภมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติภมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมาปุญโญมาลาโภภวันตุเม มิเตภาหัวติพุทธมาอาวุนะโมพุทธายาวิลทโยวิลโคนายังวิลหิงสา วิลทาสีวิลทาสาวิลอิติโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ สาธุสาธุสาธุ ขอให้เงินไหลมากองขอให้ทองไหลมาเต็มขอให้โชคให้ลาภขอแด่ องค์ข้าแด่พ่อปู่ฤาษีลิงดำ จงมาช่วยปกปักรักษาและคุ้มครองลูกช้างขอให้ได้เงินได้ทองไหลเข้ามา สู่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ สัมปติชามินาสังสิโมภมาจะมาเทวาสัพเพยคาปลายันติภมาจะมาเทวา อภิลาภาภวันตุเมมาปุญโญมาลาโภภวันตุเมมิเตภาหัวติพุทธมาอาวุนะโมพุทธายาวิลทโยวิลโคนายังวิลหิงสา วิลทาสีวิลทาสาวิลอิติโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งปาภาหาลือลือ สัมปติชามินาสังสิโมภมาจะมาเทวาสัพเพยคาปลายันติภมาจะมาเทวาปิลาภาภวันตุเม มาปุญโญมาลาโภภวันตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายาเวลาทโยวิลโคนายัง วิลาหิงสาวิลทาสีวิลทาสาวิลอิติโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งปะปาหาลือลือสามปฏิชามินาสังสิโมภมาจะมาเทวาสัพเพยคาปลายันติภมาจะมาเทวา อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหัวติ พุทธมาอุนะโมพุทธายาวิลทโยวิลโกนายังวิลหิงสาวิลทาสีวิลทาสาวิลอิติโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ สัมปติจามินาสังสิโมภุมาจมหาเทวาสัพเพยกาปลายันติ ภุมาจมหาเทวาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหัวติ พุทธมาอาวุนะโมพุทธายาวิลทโยวิลโกนายังวิลหิงสาวิลทาสี วิลทาสาวิลอิติโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจามิโอมเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ สาธุสาธุขอให้เงินไหลมากองขอให้ทองไหลมาเต็ม ขอให้โชคให้ลาภแด่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ยันทุนิมิตังอวมังกลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะโกทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนาเวนาสเมนตุ ยันทุนิมิตังอวมังกลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะโก ทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนาเวนาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังกลัญจโย จามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะโกโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนาเวนาสเมนตุ ขอให้โชคและลาภจงเข้ามาสู่ข้าพเจ้าณ วันนี้วันที่สิบหกทคหกสามขอให้โชคให้ลาภเข้ามาสู่แด่พี่น้อง และตัวข้าพเจ้าในครัวเรือนจงให้อยู่ดีมีสุขคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ ขอให้พี่น้องของข้าพเจ้า เอฟ ซี ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยค่ะ ได้องค์ปู่ฤาษีลิงดำ
หา ลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโวพรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหาติพุทธมหาปุณโมพุทธายะวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโวพรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหาติพุทธมหาปุณโมพุทธายะวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโวพรหมาจ